ความดีกับพี่น้อง ชาวบ้านกะโสมเหนือหมู่ที่4ตำบลกระปางอำเภอทุ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคารพรักฐานครับ เนื่องด้วยวันนี้นะครับกับผมเองก็มาในนาม คณะกรรมการของอำเภอสงในเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินงาน หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยแนวทางของตุนเมของแผ่นดินนะครับตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่ได้สั่งการลงมาเพื่อได้ดำเนินการ นะครับว่าทุกหมู่บ้านในมีหมู่บ้านที่ ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ6ขั้นตอนตามแนวทางของทุนแม่ของแผ่นดิน ของทุนแม่ของแผ่นดินจริงๆแล้วมี10ขั้นตอนนะครับแต่วันนี้ หมู่บ้านชุมชนที่จะเป็นหมู่บ้าน กองทุนป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นก็ทำแก่6ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ในส่วนของการมาสร้างความเข้าใจกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับราษฎร ในหมู่บ้านที่ยังไม่ได้เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือในเรื่องขั้นตอนที่เราทำความเข้าใจกับพี่น้องราษฎร เรียกพี่น้องราษฎรมาประชุมซึ่งการประชุมหมู่บ้านนี่ครับจริงๆแล้วก็คือหัวหน้าราษฎร ในหมู่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันนะครับที่สามารถเรียกประชุมได้นะครับวันนี้ก็เราก็ได้มาให้ข้อคิดกับพี่น้อง นะครับในการดำเนินงานในการขับเคลื่อน ขั้นตอนที่สองนี่คือการจัดตั้งคณะกรรมการนะครับกองทุนทุกกองทุนครับมันต้องมีคณะกรรมการนะครับมีคณะกรรมการเข้าไปจัดการบริหารและขั้นตอนที่3ก็คือการรับสมัครสมาชิกนะครับครัวเรือนเข้ารวม โครงการนะครับหมู่บ้านป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับนะตามที่กระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งลงมานะครับวันนี้ก็ผมก็ได้มาดำเนินการตรงนี้นะครับ ที่คาดไม่ได้ก็คือในเรื่องขั้นตอนที่4นี่ครับ การจัดตั้งกฎชุมชนซึ่งกฎชุมชนนั้นนะครับจริงๆแล้วมันหมู่บ้านนี่ครับผู้ใหญ่บ้านเขาจะมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ละหมู่บ้านเนี้ยไม่ได้ทำเป็นไวนิลถึงติดไว้ในศาลาประชุมวันนี้เราต้องมาทำให้เป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับเผื่อใครไปใครมาเยี่ยมหมู่บ้านเราเนี่ยเขาได้รู้ว่าเรามีกฎระเบียบชุมชนนะครับกฎระเบียบชุมชนตรงนั้นก็ นะครับ โดยการคิดของคณะกรรมการมาทั้งหมดนะครับแต่ขั้นตอนที่5ก็คือให้ความรู้ เรื่องยาเสพติดนะครับให้ความรู้เรื่องยาเสพติดถึงเรื่องสำคัญที่สมาชิกควรรู้นะครับในเรื่องของโทษติดไปยาเสพติดนะครับมันก็ทำลาย เรื่องระดับระบบสมองนะครับแบบไหนอย่างไรนะครับก็เรามีกระบวนการ นะครับตั้งกฎหมายตั้งความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับตั้งในเรื่องข้อบังคับใช้ต่างๆตรงนี้ และก็ขั้นตอนที่6นี่ครับพี่น้องจะได้ จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ โดยคณะกรรมการเนี่ย ในที่มาคนนี้ จึงมีตำแหน่งอยู่กับประธานรองประธาน2คนนะครับแล้วก็เลขา ที่นันยิกนะครับประชาสัมพันธ์ปฏิคมคณะกรรมการรวม นะครับถึง3คนที่จะไปเปิดบัญชีให้กับหมู่บ้านของศาลนี่ก็มีประธานรองประธานอะไรก็เห็นยิกนะครับตามคำสั่งของ กระทรวงมหาดไทยตรงนี้ตามแนวทางนะครับเป็นหมู่บ้านป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับแต่ไปตั้งชื่อว่า เปิดบัญชีใจคำว่ากองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับบ้านนะครับกระโสมเหนือหมู่ที่4ตำบลกระปางอำเภอ